สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมหมอบิ๊กครั้งหนึ่งนะครับในไลฟ์สาระนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้นะครับใน topic ที่ชื่อว่าสามวิธีแต่งหน้ายังไงไม่ให้เป็นสิวนะครับ สาวๆหลายๆท่านนะครับที่แต่งหน้าแล้วก็มีปัญหาสิวอยู่แล้ว หรือว่ากลัวเพราะตัวเองเป็นคนหน้ามันแล้วก็ไม่อยากให้เป็นสิวเนี่ยควรฟังไว้นะครับหรือบางทีเนี่ยหนุ่มๆสมัยนี้บางท่านก็แต่งหน้าเป็นเรื่องปกติอาจจะทาแค่รองพื้นหรือว่าแป้งเพื่อเพิ่มความมั่นใจใช่ไหมครับหรือว่าหนุ่มๆบางคนต้องแต่งหน้าในงานโอกาสพิเศษอย่างเช่นรับปริญญาที่ต้องถ่ายรูปหรือว่าออกงานเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยครับก็แต่งหน้าเหมือนกันนะครับดังนั้นเทคนิคแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ หมอจะขอบอกก่อนนะคะว่าเทคนิคตรงนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่หมอเนี่ยใช้เองนะครับก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าหมอทำยังไงนะคะอันดับแรกนะครับเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของเรานะครับ คือโดยทั่วไปคนที่มีแนวโน้มจะเป็นสิวหรือว่าเป็นสิวอยู่แล้วเนี่ยจะมีสภาพผิวที่มันนะครับดังนั้นแล้วคุณควรที่จะเลือกใช้เครื่องสำอางนะครับที่เหมาะกับคนผิวมันคืออาจจะมีระบุไว้ว่า Oilfree นะครับหรือว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวมันเขียนไว้ที่ฉลากนะครับถามว่าเฮ้ยคนเป็นสิวคนผิวมันแต่งหน้าได้ไหมคือหมอบอกนะครับจากประสบการณ์ตัวเองคือแต่งได้นะคะเพราะว่า เอาจริงๆถึงแม้จะเขียนว่าสำหรับคนผิวมันสำหรับคนเป็นสิวเนี่ยแต่ถามว่าตัวไหนดีที่สุดอันนี้หมอบอกไม่ได้จริงเพราะว่ามันต้องลองนะคะแต่ละคนต้องลองแต่ละคนจะมีเครื่องสำอางที่เหมือนกับว่าถูกชะตานะคะเหมือนถูกถูกกับผิวของเราเฉพาะตัวครับว่าเออบางคนใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ไม่เป็นสิวบางคนใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้แล้ว ผิวไม่ค่อยมันเลยผิวมันน้อยลงนะครับอ่านอกจากนั้นแล้วนะครับการแต่งหน้าโดยเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวเนี่ยก็จะทำให้ลดความเสี่ยงนะคะที่จะเกิดเรื่องของสิวหรือผิวมันนั่นเองนะครับทำให้เรามั่นใจนะครับในการที่แต่งหน้าด้วยนะครับ ครับข้อสองนะครับทาครีมหรือผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวก่อนแต่งหน้านะครับโดยเฉพาะคนที่หน้ามันเนี่ยจะมีตัว Pore Minimizer นะครับหมอไม่ขอบอกว่าเป็นแบรนด์ไหนนะครับคือบางแบรนด์เขาจะทำ Pore Minimizer หรือว่าครีมควบคุมความมันโดยเฉพาะสำหรับคนที่ผิวมันน่ะทาไปเนี่ยหน้ามันจะมันน้อยลงแล้วค่อยลงเครื่องสำอางก็ได้รวมถึงจริงๆแล้วควรที่จะใช้ครีมกันแดดนะครับก่อนที่จะลงเครื่องสำอางนะครับครีมกันแดดอาจจะต้องเป็นครีมกันแดดที่เหมาะกับคนผิวมันนะครับและคนที่เป็นสิวเนี่ยก่อนที่จะทาเครื่องสำอางอย่างเช่นทารองพื้นหรือว่า โปะแป้งแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะลงเครื่องสำอางคนที่เป็นสิวเนี่ยควรทาครีมหรือยาที่รักษาสิวไว้ด้วยก่อนที่จะลงเครื่องสำอางนะคะ เพราะว่าจะเป็นการดูแลรักษาสิวไปด้วยนะครับ ข้อสามนะครับทำความสะอาดผิวหน้าให้เกลี้ยงนะครับ หลายๆคนที่แต่งหน้ามาทั้งวันแล้วพอตกเย็นกลับไปนะครับ ก็จะต้องทำความสะอาดผิวหน้าใช่ไหมครับหมอแนะนำว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์เช็ดเครื่องสำอางก่อนที่จะล้างหน้านะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นสิวหรือผิวมันเนี่ยควรที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ระบุไว้เลยว่าสำหรับคนที่เป็นผิวมันนะคะหรือว่าคนที่เป็นสิวนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทิ้งความมันเอาไว้นะคะ บางคนเนี่ยใช้ผิดไปใช้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยกลายว่ามันหน้ามันกว่าเดิม ทิ้งความมันไว้บนหน้า และเป็นสิวมากกว่าเดิมก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกผลิตภัณฑ์ให้ถูกนะคะ อย่างคนที่มีปัญหาหน้ามันหรือเป็นสิวนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแค่เช็ดเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้าแล้วยังรู้สึกว่าขาดอะไรไป ยังไม่เกลี้ยงพอนะคะ หมอก็อาจจะแนะนำให้ใช้ตัวโทนเนอร์นะคะ เพื่อเช็ดความสะอาดทำความสะอาดอีกทีนึงหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะ อย่างที่คลินิกของหมอก็จะมีตัว Botanical Toner ตัวนี้นะคะ ใช้เช็ดให้เกลี้ยงได้เหมือนกันนะคะ สูตรอ่อนโยนมากๆนะคะ แล้วจึงค่อยล้างหน้านะคะ หมอเนี่ยไม่แนะนำเลยนะคะ บางคนเนี่ยล้างหน้าเลย คือกลับไปง่วงนอนก็ล้างหน้าล้าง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 แล้วก็นอนเลยนะคะ หมอจะบอกนะคะว่าบางทีเนี่ยเครื่องสำอางของคุณเนี่ยไม่ทำให้เกิดสิวหรอก แต่ว่าพอคุณล้างหน้าไม่เกลี้ยงเนี่ยมันก็เป็นสิวขึ้นมาได้เองเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วการทำความสะอาดผิวหน้าของเราก็สำคัญเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนที่เป็นสิวนะคะที่จะต้องล้างหน้าใช่ไหมคะ พอเช็ดเครื่องสำอางเสร็จแล้ว หมอแนะนำว่าถ้าเราเป็นสิวอยู่ให้ใช้ครีมละลายหัวสิวนะคะ ทาทั่วใบหน้าเลย ทาทิ้งไว้ สิบห้านาทียกเว้นรอบดวงตาซอกจมูกมุมปากนะคะ อย่างที่คลินิกของเราเนี่ยก็จะมีตัว เอ ซี ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยละลายสิวอุดตันนะคะ ทาก่อนล้างหน้านะคะ รวมถึงนะคะคนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสำหรับคนหน้ามันหน้าเป็นสิวนะคะ ที่คลินิกเราก็จะมีตัว Oily Skin Soap ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสำหรับคนที่หน้ามันหรือหน้าเป็นสิวนะคะ ใช้แล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่าหน้ามันมันหรือว่ามีความตกค้างนะคะ แถมไม่ทำให้หน้าแห้ง ไม่ทำให้หน้าตึงด้วยนะคะ แล้วก็สมมติพอล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยคนที่ต้องการความเป๊ะจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัว Botanical Toner นะคะ เช็ดเบาๆไปที่ใบหน้าของเราเป็นโทนเนอร์ เช็ดอีกทีนึงนะคะ เพื่อความเกลี้ยงเกลานะคะตัวนี้ อย่างคนที่เป็นหน้ามันอาจจะทำแค่นี้ก็พอก็คือ แล้วก็ใช้ครีมบำรุงแล้วก็นอนใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยแค่นี้อาจจะยังไม่พอนะคะ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวสำหรับคนที่เป็นสิวด้วยนะคะ อย่างคนที่เป็นสิวตัวแรกที่หมอจะแนะนำเลยก็คือตัว Aloe Gel นะครับ อะโลเจลตัวนี้อะโลเจลเนี่ยจะช่วยเรื่องของลดระดับแดงนะคะ แล้วก็ลดเรื่องการระคายเคืองจากสิวที่มีการอักเสบนะคะ มันทำให้แบบผิวเราเย็นขึ้นสบายขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทาครีมฆ่าเชื้อสิวด้วย อย่างครีมเราก็จะเป็นตัวนี้ บี วัน นะคะ แต้มไปที่สิวหรือว่าจะทาทั่วหน้าก็ได้สำหรับคนที่เป็นสิวเยอะๆนะคะ แล้วคนที่ต้องการความพรีเมียมจริงๆนะคะแบบว่าเป็นสิวที่รู้สึกว่าเออบางทีต้องการอะไรที่เป็นขั้นกว่า ต้องการความเป็นพรีเมียมนะคะ หมอก็แนะนำผลิตภัณฑ์ของตัว ไอซิส นะคะ ตัวแรกที่แนะนำเลยคือเป็น ทีนเดิร์มอัลฟาเพียวตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยทาสิวอักเสบนะคะ ทาได้เช้าเย็น ทาทั่วหน้าได้เลยเหมือนกันนะคะ ช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็คนที่มีสิวอักเสบเกิดขึ้นบ่อยๆ หรือว่าเพิ่งเริ่มเป็นสิวอักเสบแล้วก็อยากให้มันยุบไวๆนะครับ หมอแนะนำตัวที่เสริมขึ้นมาก็คือเป็น ทีนเดิร์ม เค Concentrate ตัวนี้นะคะ แต้มสิวเฉพาะก่อนนอนสิวอักเสบที่กำลังแบบอักเสบขึ้นมาเจ็บๆ แต้มก่อนนอนทาได้เลยนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวอุดตันนะคะ หมอก็แนะนำตัวนี้ทีนเดิร์ม เค ตัวนี้นะคะเหมาะกับคนที่เป็นสิวอุดตันก็ทาได้เลยนะครับ เช้าเย็นนะครับ แล้วก็ขอแทรกขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ผิวมันผิวผสมหรือว่าคนที่เป็นสิวนะครับ คลินิกเราก็จะมีครีมกันแดดนะครับ ที่เหมาะกับสภาพผิวที่หมอกล่าวมานะครับ ก็คือเป็นตัว ยู วี Gel ตัวนี้นะครับ คนที่เป็นผิวธรรมดาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ดีมากไม่ทำให้หน้ามัน ไม่ทำให้หน้าเป็นสิวนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆ คนชอบซื้อแบบซื้อซ้ำเยอะมากนะครับ หรือบางคนต้องการอะไรที่แบบพรีเมียมขึ้นกว่านี้นะครับ ก็จะมีตัว Hero Care สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้ เจล Oilfree นะครับ ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ปกป้องผิวจากแสงไฟได้ด้วย คนที่ทำงานหน้าคอม ทำงานในออฟฟิศที่ต้องเจอแสงไฟทั้งวันเนี่ย หมอก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเหมาะมากๆ เพราะป้องกันแสงไฟได้ด้วย แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเจล Oilfree นะคะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสามวิธีแต่งหน้ายังไงไม่ให้เป็นสิวนะคะ หลายๆคนคงจะได้สาระไปแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมครับ ยังไงอย่าลืมเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าใช้แล้วสิวลดลง หน้ามันน้อยลงยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยสนใจถึงการรักษาสิวของหมอบิ๊ก การรักษาสิวของ ที เค คลินิกว่ามีคอร์สรักษาสิวยังไงบ้าง มีเลเซอร์ตัวไหนบ้าง ก็สามารถพิมพ์สอบถามโปรโมชั่นไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่มาจากวิดีโอตัวนี้เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ สามารถกดติดตามหมอได้ที่ Facebook ที เค Clinic นะครับ หรือว่าจะกด subscribe นะครับ ที่ YouTube Channel หมอบิ๊ก ที เค Clinic ไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมหมอบิ๊กนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ